อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ โอ้วันนี้เจ้าลาขาวได้วิ่งแล้วครับ วิ่งได้หลายวันอยู่ครับยังไม่ได้รีวิวสักทียังไม่ได้ถ่ายสักที ไปเปลี่ยนสายเกียร์ใหม่ครับชุดเกียร์ใหม่ ชุดด้ามเกียร์ กับสายครับ ช่างทำให้ช้าหน่อยครับ เลยไม่ได้วิ่งดินสักที ขับโดยน้องหมาครับวันนี้ <laughs> แมคโครก็เสียโอนครับ ลองสวายครับ งานไม่เยอะครับเรื่อยๆครับวันละนิดวันละหน่อย เจ้าลาขาวก็ไม่แน่ครับ เอฟ ซี ทางอุบลติดต่อมาเหมือนกันครับว่าสนใจเจ้าลาขาวคันนี้ จะรับไปดูแลต่อครับ รอติดตามชมครับว่าจะเป็นยังไง จะอยู่หรือจะไปครับ โอ้ ทันเตอร์มาแล้ว โอ้ยทันเตอร์เจอไอ้ อันนั้นใหม่แล้วครับ เจอกระทะเลนแล้วครับที่หายไปครับอันนี้ตัวแทนครับพังโคนนี่เอามาแทนครับ กระทะตราพังโคน นี่ของแท้ก็จะเหมือนข้างหน้านี่นะครับ เจอแล้วครับข้างหลัง ตามหาเจอแล้วครับเดี๋ยวถามท่านเตอร์หน่อยครับ เตอร์ เสีย ไปเจอที่ไหน ไอ้กระทะเนี่ยไปเจอที่ไหนกระทะเลน
น้องไหลน้องไหล
น้องไหล เสียค่าไทยกี่บาท
สองร้อยพุ่นแล้ว
สองร้อยเบี้ยกี่ขวด
เดี๋ยวไปเสียเสียก๋วยเตี๋ยว
เสียก๋วยเตี๋ยวให้ลุงพรบอก
แค่ลุงพรสามจานเลย
<laughs> เมื่อไรจะใส่ ฮะ
ยังไม่ยังไม่มีเวลา
ใส่อันนี้ก่อนนะ
ใส่พังพรไปก่อน
ใส่พังพรก่อนโอ
ใส่ขอ้งไทยก่อน ขาย
<laughs> อ่ะ
ขายสามร้อยห้าสิบ
โอ้ดิเสียสมัยจะขายสามร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชม อ่ะถอยไป อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมรับโทรศัพท์ก่อน พามาชมต่อครับ เสียสวัยหรือท่านเตอะครับ คันนี้ โอ้วันนี้วันที่หนึ่งครับเลขนี้สวยครับท่านผู้ชม หกสองสี่นี่สวยมากครับกับสามหกนี่ โอ้ลองดูนะครับท่านผู้ชม เพื่อท่านเตอะจะให้โชคครับ ฝนตกเมื่อคืนครับดินไม่เปียกเลยครับไม่ได้เรื่องเลยครับ เอ๊ะทำไมมดมันเยอะจังวะ โอ้มดแดงเยอะครับท่านผู้ชม โอ้ดินแข็งเป็นก้อนเลยครับ มีแต่ก้อนเลยครับท่านผู้ชม หน้าดินนะครับเนี่ย โอ้ <laughs> คุณโอนแกล้งคุณเตอะครับให้ไปทางโน้น โอ้เศษไม้เยอะครับ ได้ข่าวว่า ท่านสารวัตรจะให้ขุดสระอีกมั้งนี่ ลอกหน้าดินเสร็จคอยดูก่อนครับ โอ้ยขนาดฝนตกเมื่อคืนครับไม่ได้เรื่องเลยครับดินยังแข็งโป๊กอยู่ครับ โอ้ โอ้ แข็งครับท่านผู้ชม เสียโอนครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุงพรครับเดี๋ยวรอลุงพรก่อน เสียโอนสงสัยร้องเพลงอยู่ข้างในครับ ร้องเพลงแล้วก็เคาะรถไปครับได้ยินเสียงเคาะอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอลุงพรก่อนครับท่านผู้ชม เห็นมาแวบๆอยู่ครับ อ่าลุงพรมาแล้วครับท่านผู้ชม ชมต่อเลยครับ วันนี้วิ่งสี่คันครับ งานไม่ค่อยมีทีมงานก็ มาก็เสียเที่ยวครับ ของลุงพรรถแกก็ประมาณห้าปีครับแกดูแลรถดีเหมือนกันครับ ไม่แต่งไม่อะไรครับเดิมๆ กระทงกระทะก็ไม่ใส่ ไม่แต่ง ร็อกกี้ป๋องป๋องครับ เช้าก็ต้องเข้าร้านป๋องป๋อง ลุง ลุงได้กี่เที่ยวแล้ว
โอ้ได้สี่เที่ยวแล้ว
กี่เที่ยวแล้ว เต็มยัง
เราเพิ่มอีกห้าเที่ยว
อ๋อไปบ้านพี่อุ๊ดด้วยเนอะ ไปบ้านเจ๊อุ๊ดด้วย คุณคุณครับ คุณโอนไล่แล้ว เสียโอนไล่แล้ว ฝนตกอย่างฝุ่นเว้อเหนื่อยใจกับฝนฟ้าจริงๆ น้องหมางท่านเตอะลุงพร อ่าเหลือเสียออสครับยังไม่เข้ามา เดี๋ยวรอเสียออสก่อนครับ โอ้หมดแดงก็กัด ว่าจะขายเหมือนกันนะครับแต่คิดดูก่อนครับ จะขายเล่นของใหม่สักหน่อยลองคิดดูก่อนครับเดี๋ยวรอคิดดูก่อน อ่ะเดี๋ยวรอเสียออสครับ อ่ะคันที่สี่มาแล้วเสียออส คันนี้ก็แต่งสไตล์เดิมๆครับ แต่ท่อไม่เดิมครับ บ่อดินจะหายากครับช่วงหน้าฝนนี่โอ้ ส่วนมากเขาจะหว่านข้าวกันหมดครับไม่มีที่จะลอก ที่โคกโคกเนินเนินก็หายากครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ออกไปรีวิวข้างนอกครับ งานต้องช่วยงานหน้าร้านของศรีภรรยาด้วยครับ อ้าวเจ้าลาขาวมาแล้ว ตามเสียออสติดๆครับ เอฟ ซี ทางอุบลบอกว่าชอบครับ ไม่รู้จะมาจัดหรือเปล่าครับ รอติดตามครับ ครับโดยน้องหมาครับ เสียงนี่เงียบเลย เดินเบามากครับ รอบช้าครับคันนี้ รอบช้าหกสูบ ดับเบิลยู โอ หก อี ครับตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้า ยังไม่ได้เสริมปุ้งกีให้เสียโอนนะครับ เจอดินแข็งๆนี่ เดี๋ยวจะร้าวครับ ต้องเสริมครับเดี๋ยวให้คุณมโนราจัดการให้ครับพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ อ้าวไปเสียหมัง โอ้ ทันเตอร์ตามติดเลย โอ้ ทันเตอร์นี่โอ้ใช้กระทะเลตตราพังพรครับ ล้อหลังครับ เป็นถาดครับถาด วิ่งไปเอาทรายครับร่วงหายครับ ของมิซูครับ กระทะเลดนอก หายข้างหนึ่งเลยถอดออกครับไปใส่ตราพังพรครับ ข้างละร้อยกว่าบาทครับ เสียไหวเสียไหว เสียไหว สี่จุดศูนย์ ครับ สี่จุดศูนย์ ไม่ใช่อะไรครับไม่ใช่ความเร็วไม่ใช่อะไรครับ เหล้าสี่สิบครับ <laughs> อ่า ชอบเป็นชีวิตจิตใจครับ กินยาผิดซองไม่ได้ครับ ต้อง สี่จุดศูนย์ อย่างเดียว ใหญ่น้ำใสครับ เล็กไม่เอา คันนี้จะเป็นสี่สูบครับตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ร็อกมาแล้วครับ เกียร์สวายจัดไปแล้ว ก็รถก็สึกหรอตามปกติครับใช้งาน ไม่มีปัญหาอะไรครับ การซ่อมเรื่องสึกหรอก็เรื่องปกติครับ ตัวนี้จะสดหน่อยครับคันซีดำ ยกเว้นหัวครับผุมาแล้วครับ โอ้ย เสียไหวเสียไหว เสียไหว สี่จุดศูนย์ ครับ โอ้ ข้างหลังจงอางก็จะเพ้นลายรวงข้าวครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้เจ้า วี สอง ก็รอช่างไฟอยู่ครับ รอปุ้งกีใหม่ด้วยครับ พอเสียโอนขโมยปุ้งกีมาใช้แล้วครับ อ่ะฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ